สบายดีจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกคน ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนเนาะ ตอนนี้นี่เวลานี่บ่าย 4 โมงแลงแล้วได้นี่ บ่มีแดดท้องฟ้าครึ้มอยู่เนาะ มันค่ำไวเนาะช่วงหน้าฝนนี่ อากาศก็เย็นสบาย แต่ว่าช่วงนี้ยุงสิหลายจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็แมงวี่ แมงวี่นี่ยังอยู่คือเก่า <laughs> ออกไปไสมาไสก็บรรยากาศดีเนาะ เสียอย่างเดียวหั้นแหละ โตเปียกยามฝน ช่วงนี้นี่ก็ยามทุเรียนเนาะ ยามผลไม้ บ่แม่นสิเบิดหน้าทุเรียนแล้วบ่จัก ปีนี้ยามทุเรียนนี่น้องก็ได้ซื้อมากินแล้วล่ะ สั่งมาจากออนไลน์ หน่วยใหญ่ๆ ประมาณจักโลที่สั่งมากินจากออนไลน์นี่ประมาณ 3-4 โลนี่ล่ะ ราคารวมทั้งค่าส่งหั้นนะ ประมาณ700กว่าบาท น้องก็สั่งมากินเนาะ ได้กินแล้วทุเรียนปีนี้ ก็ถือว่าแซ่บแล้วก็หวาน เป็นทุเรียนจากจันทบุรีนะคะ พ่อค้าเพิ่นเว้าแนวนั้นตอนเพิ่นไลฟ์สดหั้นนะ น้องได้สั่งมากินแล้วก็ถือว่าก็แซ่บก็หวาน แต่ว่าก็จะเสียอย่างหนึ่งแหละเนาะ เพิ่นใช้เวลาขนส่ง3มื้อ คนสั่งหลาย ขนส่งก็ต้องแบบเร่งส่งขนาดเลยเนาะ ทุเรียนจันทบุรีนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะว่าที่ประเทศไทยถ้าปลูกทุเรียนที่จังหวัดจันทบุรีนี่มันสิแซ่บแม่นบ่ เพราะว่าพื้นที่นั่นแหละแม่นดินดี ปลูกทุเรียนนี่ถือว่าได้คุณภาพเลย ซึ่งน้องนี่ก็ไปอ่านเห็นอยู่ในพันทิปนะคะพี่ๆ เห็นเพิ่นตั้งกระทู้เว้าว่า เพิ่นนี่เป็นคนไทยเนาะ อยู่ที่เบลเยียม แล้วเพิ่นมาตั้งกระทู้เว้าถึงความแตกต่างทุเรียนไทยกับทุเรียนเวียดนาม กระทู้นี่เป็นกระทู้ที่เพิ่นเพิ่งตั้งขึ้นมาได้บ่นานเลย บ่โดนเนาะ เพิ่งตั้งขึ้นมาแบบปีนี้นี่ล่ะค่ะ ต้นช่วงเดือนมังกร กุมภา มีนา เมษา น้องก็จื่อบ่ได้เนาะ อ่านผ่านๆหั้นนะ ตั้งใจสิเข้าไปแบบอ่านผ่านๆว่าเพิ่นมันเป็นเท่าใด มันเป็นแนวใด น้องก็อยากรู้ว่าเลาที่ตั้งกระทู้ขึ้นมามีการว่าทุเรียนไทยกับทุเรียนเวียดนาม ซึ่งทุเรียนเวียดนามนี่น้องก็บ่เคยกินเนาะ สำหรับทุเรียนไทยนี่น้องก็ได้กินแล้วนะคะ แต่ว่าทุเรียนเวียดนามนี่น้องบ่เคยกิน น้องก็เลยอยากรู้ ก็เลยได้เข้าไปอ่านในกระทู้นั้น ซึ่ง เพิ่นเป็นคนไทยที่ว่าไปอยู่ประเทศเบลเยียม แล้วเพิ่นเว้าว่าเพิ่นนี่ไปซื้อทุเรียนจากห้างมากินเนาะ ส่วนราคานี่ก็น้องก็เป็นเงินดอลลาร์นะคะ อันนี้น้องก็สิบ่เว้าเนาะถึงราคา แต่เพิ่นเว้าประมาณว่าทุเรียนไทย ตอนแรกนี่เพิ่นซื้อทุเรียนเวียดนามมากินก่อนนะคะ ทุเรียนเวียดนามนี่ก็ซื้อมากินเป็นคือจั่งทุเรียนแบบ คือจั่งมันเละนะคะ คือจั่งเนื้อมันอ่อนแนวนี้นะคะ ความหวานนี่หวานอยู่ แต่ว่าถ้าเว้าเรื่องคุณภาพนี่สิบ่สู้ทุเรียนไทย ซึ่งเพิ่นก็ได้ซื้อทุเรียนไทยที่อยู่เบลเยียมมากินอีก มากินเปรียบเทียบกัน ทุเรียนไทยสิมีความแซ่บหอมหวานมัน ซึ่งมันแบบเป็นเนื้อทุเรียนที่ เป็นทุเรียนที่กินแล้วแซ่บแบบเข้าถึงหั้นนะ มันอร่อย ซึ่งทุเรียนเวียดนามนี่มันก็จะบ่ได้เลยนะคะ อ้าย มดกัด ยุงกัด มดกัด <laughs> ซึ่งทุเรียนเวียดนามนี่เว้าถึงรสชาติหวานบ่ มันมีบ่ มันก็มี แต่ว่ามันก็สิบ่ได้กลมกล่อมถึงทุเรียนไทย เนื้อมันก็สิแหลวกว่าแนวนี้นะคะ กินแล้วมันบ่แซ่บ มันบ่ได้คุณภาพเท่าทุเรียนไทย เพิ่นว่าแนวนี้ หลายๆคนก็มาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ว่าทุเรียนไทยนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าแซ่บ โดยเฉพาะทุเรียนที่มาจากระยองหรือว่าจันทบุรี ถ้าว่าเราไปปลูกอยู่เมืองไทยคือกันแต่เป็นจังหวัดอื่นหั้นนะ รสชาติมันก็สิสู้จากทุเรียนที่ปลูกจากระยองกับจันทบุรีนี่บ่ได้ คือเขาคอมเมนต์เนาะว่าเวียดนามกับจีนนี่พยายามปลูกก็แค่นั้น ดินบ่คือกัน รสชาติมันก็สู้บ่ได้ อันนี้น้องก็บ่รู้เนาะพี่ๆเนาะว่ามันสิเป็นรสชาติแนวใด เพราะว่าน้องก็บ่เคยกินทุเรียนที่มาจากบ่อนอื่นหั้นนะ เคยกินแต่ทุเรียนที่มาจากไทยนี่ล่ะค่ะ แล้วพี่ๆคะ น้องเพิ่งไปเห็นข่าวล่าสุดมา ที่ว่าเห็นข่าวว่าจีนออกคำสั่งระงับทุเรียนจากเวียดนาม คือศุลกากรแห่งชาติจีนระงับการนำเข้าทุเรียนจากเวียดนาม จากโรงคัดบรรจุ 15 แห่งและสวน 18 แห่ง เนื่องจากว่าเพิ่นตรวจพบสารแคดเมียมตกค้างเกินมาตรฐานที่กำหนดของจีน ข่าวนี้นะคะเป็นข่าวเมื่อวันที่ 11 มิถุนา 11 มิถุนานี่ก็เพิ่งแบบอาทิตย์แล้วอาทิตย์ก่อนนี่เองนะคะ เป็นข่าวที่ ศุลกากรจีนเพิ่นได้มีหนังสือแจ้งเตือนเรื่องสถานการณ์ตรวจพบทุเรียนบ่ผ่านเกณฑ์จากสารแคดเมียมตกค้างเกินมาตรฐานจำนวน 77 ล็อต ถึงกรม ซึ่งทุเรียนที่ตรวจพบบ่ผ่านเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับโรงคัดบรรจุจำนวน 33 โรงและสวน 40 สวน ทางศุลกากรแห่งชาติจีนจึงขอระงับการนำเข้าจากสวนจำนวน 18 สวนและโรงคัดบรรจุ ทุเรียนจำนวน 15 โรงตั้งแต่วันที่ 12 มิถุนา 2567 ก็ปีนี้เนาะข่าวใหม่ๆเลย เพิ่มเติมจากสวนโรงคัดบรรจุที่ถูกระงับไปก่อนหน้านี้ ก็แปลว่าเพิ่นระงับแล้วระงับอีกเนาะทางจีนเนาะเพิ่นตรวจพบสารอันนี้เห็นว่ามันเป็นอันตรายต่อคนหลาย รวมทั้งหมดนี่ก็โอ้โห เพิ่มจำนวนจาก 40 สวนบวกอีก 18 สวนก็เป็น 58 สวน แล้วก็จาก 33 โรงบวกอีก 15 โรง 33 43 เป็น 48 โรง ถือว่าเยอะพอสมควร แต่ว่าประเทศจีนนี่เป็นประเทศที่ มีแผ่นดินที่กว้างหลายบ่ฮู้ว่าเวลาเพิ่นนำเข้าทุเรียนนี้ เพิ่นนำเข้าแล้วแบบ เข้าแบบภาคใดของจีนแน่เนาะ อันนี้ก็น้องก็ถือว่าหลายในจำนวนสวน ระงับจากสวนแล้วก็ยังระงับจากโรงคัดบรรจุ แล้วเรามาเบิ่งนำกันว่าผลกระทบของแคดเมียมนี่ มีอิหยังแหน่ที่แบบเรากินเข้าไปมันสิส่งผลกับเราแนวใดนะ ต่อสุขภาพนี่ นะคะ ต่อสุขภาพแคดเมียมเป็นโลหะหนักสะสมในร่างกายเป็นเวลานานส่งผลต่อระบบไตระบบกระดูกและระบบประสาทและอาจก่อให้เกิดมะเร็ง ต่อผู้บริโภค การบริโภคทุเรียนที่มีแคดเมียม ปนเปื้อนเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆ เช่นโรคไตโรคกระดูกพรุนโรคมะเร็ง มันก็ส่งผลหลายแท้เนาะน้องก็คิดว่า โรคอันนี้มันจะเกิดจากเรากินอาหารข้ามคืนหรืออาหารอิหยังแบบ สะสมแนวนี้เนาะ แต่ว่าน้องก็ได้ยินมาหน่อยหนึ่งคือกันว่า สารแคดเมียมนี่ มันมาจาก อิหยังที่แบบเป็นสารปนเปื้อนในน้ำในดินแม่นบ่คะ มันเป็นสารเคมีอยู่แล้ว เวลามันลงดินไป มันก็สิแบบ ถูกพืชไปดูดเอาสารนี้มา มันเป็นสารโลหะหนัก หลังจากที่จีนแบนทุเรียนเวียดนามแล้ว ไทยก็เตรียมจับตาเพราะหวั่นว่าสิถูกสวมสิทธิ์เนาะ เพราะว่าทุเรียนเวียดนามนี้มันก็สิราคาจะถูกกว่าทุเรียนไทยอยู่แล้ว ข่าวล่าสุดวันที่ 23 มิถุนายน 2567 เป็นข่าวจากประชาชาติธุรกิจออนไลน์ จับตาทุเรียนแคดเมียมเวียดนาม หวั่นสวมสิทธิ์ไทยทั้งผลสดและแช่แข็งไปจีน ทุเรียนเวียดนามสวมสิทธิ์ไทยได้ แหล่งข่าวจากวงการทุเรียนภาคใต้เว้าว่าประชาชาติธุรกิจ ว่าการที่จีนกวดพบทุเรียนเวียดนามมีสารแคดเมียมเกินมาตรฐาน และถูกระงับการส่งออกนั้น ปัญหาคือ ทุเรียนภาคใต้ของไทยออกตรงกับทุเรียนหมอนทองเวียดนามที่ออกมาตั้งแต่กลางเดือนมิถุนาเป็นต้นไป สิ่งที่น่ากลัวคือ อาจจะมีการนำเข้าทุเรียนเวียดนามเข้ามาสวมสิทธิ์ทุเรียนไทยส่งออกไปจีน เพื่อแข่งขันกันทำผลกำไรส่วนต่าง เพราะราคาทุเรียนเวียดนามต่ำกว่าทุเรียนไทย ในอดีตการนำเข้าทุเรียนเวียดนามมาสวมสิทธิ์ไทยเกิดขึ้นมาแล้ว เพราะมีช่องทางกฎหมายให้นำเข้าโรงงานแปรรูปได้ จึงต้องระวังทุเรียนแช่แข็งที่ส่งออก โดยขนส่งเวียดนามทางเรือเข้ามากัมพูชา แล้วใช้รถยนต์บรรทุกเข้าสู่ชายแดนไทยด้านตะเวนออก แหล่งข่าวจากวงการทุเรียนในภาคตะวันออก เผยว่า ประชาชาติธุรกิจว่าการสวมสิทธิ์ทุเรียนเวียดนามเป็นทุเรียนไทยได้พัฒนาขั้นที่บ่ต้องนำทุเรียนเข้ามาบรรจุตู้ในโรงคัดบรรจุที่ไทยแล้ว เอกสารทุกอย่างชิปปิ้งดำเนินการให้เตรียมรอไว้ที่เวียดนามทั้งหมด สติกเกอร์ติดขั้ว กล่องบรรจุ แม้กระทั่งรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ใช้ระยะเวลาเดินทางสั้นบ่เกิน 3 มื้อ แต่หากตรวจพบแคดเมียมในนามทุเรียนไทย สิถูกระงับการนำเข้าไปด้วย อ๋อ <laughs> มีคนมา มีเด็กนักเรียน ตอนนี้คือฝนสิตกเลย เพราะว่าตอนนี้ลมเข้าแฮงแล้วฟ้าครึ้มเข้าครึ้มเข้าแล้ว แล้วมันก็แรงขึ้นแรงขึ้นแล้ว ตอนนี้น้องมาถ่ายนอกสถานที่เนาะ เพราะว่าน้องกำลังจะไปตลาดนะ <laughs> สุดท้ายนี้ พี่ๆที่เข้ามาเบิ่งคลิปหนูนี่ พี่ๆเคยลองซื้อทุเรียนจากเวียดนามมาชิมบ่ น้องยังบ่เคยลองเนาะค่ะ แนวใดคลิปนี้น้องก็ขอลาพี่ๆไปก่อนเด้อค่ะ ฝนมาแล้ว <laughs> บ๊ายบายค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะพี่ๆ <laughs> บ๊ายบาย